สวัสดีทุกท่านครับ ผมช่างอาทิตย์จากเพจแบบบ้านแสงตะวันนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ เป็นลักษณะบ้านชั้นครึ่งนะครับ สไตล์โมเดิร์นนะครับ จากที่ได้เห็นไปเบื้องต้นนะครับ ช่วงแรกก็จะเป็นภาพ render สวยๆนะครับ จากทีมงานนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวตัวโมเดลสามมิติกันนะครับ อ่าผมจะหมุนรอบๆให้ชมนะครับ เป็นโมเดลสามมิตินะครับ ตัวนี้ ถ้าดูจากลักษณะนะครับ รูปร่างของตัวอาคารนะครับ ที่ตัวอาคารหลังนี้นะครับ จะเหมาะกับที่ดินที่เป็นลักษณะหน้าแคบนะครับ ก็คือหน้าบ้านเนี่ยความกว้างเนี่ยน้อยกว่าความลึกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดูฟังก์ชันนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่มาจากข้างบนเลยนะครับ หลังนี้นะครับ ฟังก์ชันจะประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับ ห้องนอนนะครับ ด้านบนจะมี สอง ห้องนะครับ แล้วก็ห้องนอนด้านล่างอีกหนึ่งห้องนะครับผม มาดูชั้นบนก่อนนะครับ ชั้นบนห้องนอน สอง ห้องนะครับ ก็จะขึ้นจากบันไดตรงกลางนะครับ เสร็จแล้วก็จะแยกซ้ายขวาเข้าห้องนะครับ แต่ว่าห้องหลังห้องหลังจะฟังก์ชันจะครบกว่าห้องด้านหน้านะครับ ก็คือมีห้องน้ำในตัวนะครับ แล้วก็มีเป็นมุมห้องแต่งตัวนะครับ เป็นเป็นหน้าห้องน้ำนะครับ เป็นพูดง่ายๆคือห้องเก็บเสื้อผ้านะครับ ส่วนห้องหน้าขนาดเท่ากันนะครับ แต่ห้องหน้าสิ่งที่ได้คือจะได้ระเบียงนะครับ ระเบียงชมวิวด้านหน้านะครับ อ่าส่วนมาดูโถงตรงกลางนะครับ ห้องรับแขกนี่กว้างมากนะครับ ห้องรับแขกจะเชื่อมกันระหว่างห้องครัวนะครับ ระดับจะอยู่ใกล้กันนะครับ แต่ว่าคือแปลนหลังนี้ก็ออกแบบให้มีห้องนอนด้านล่างนะครับ จริงๆถ้าถ้าเราจะปรับนะครับให้ห้องห้องครัวเนี่ยสลับกับห้องนอนด้านล่างก็ได้นะครับ ถ้าบางคนอยากจะให้ห้องครัวไปอยู่ด้านล่างนะครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนหน้างานได้นะครับ มาดูใต้ถุนนะครับ ชั้นล่างกัน ชั้นล่างก็มีห้องนอนนะครับ ติดกับบริเวณที่เป็นใต้ถุน ตรงนี้สามารถจอดรถได้นะครับ จอดได้หนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวมาดู ระดับกันนะครับ ว่าความสูง ตรงนี้สูงเท่าไหร่นะครับ ผมจะวัดจาก ใต้ท้องคานนะครับ ลงมาถึงพื้นที่จอดรถนะครับ ตรงนี้วัดได้สองเมตรห้าสิบนะครับ ก็คือสามารถจอดจอดรถได้หลายประเภทเลยนะครับ พวกรถกระบะยกสูง รถเก๋ง หรือว่ารถตู้ก็ยังสามารถจอดได้นะครับ ในระดับสองเมตรห้าสิบนะครับ มาดูลักษณะตัวอาคารนะครับ ตัวอาคารนะครับ หลังนี้จะมีจุดเด่นอยู่ที่ ระเบียงด้านหน้านะครับ ระเบียงด้านหน้าจะเชื่อมโยงกับบันได แล้วก็บันไดจะมีชานพักนะครับ ชานพักก็จะออกแบบ ให้เป็นคล้ายๆกับเป็นม้านั่งนะครับ นั่งจิบกาแฟหรือว่าชมสวนนะครับ ตรงนี้ก็ เป็น outdoor นะครับ ตรงนี้ไม่มีหลังคาคลุมนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะตัดให้ไปชมนะครับ ที่เป็นรูปภาพอาคารที่สร้างเสร็จแล้วนะครับ มาชมกันต่อนะครับสำหรับ ขนาดที่ดินนะครับที่เหมาะสำหรับสร้างบ้านหลังนี้นะครับ คือตัวบ้านหลังเนี้ยมีความกว้างอยู่ที่แปดเมตรนะครับ แล้วก็ความลึกนะครับจาก บันไดระเบียงด้านหน้าถึงเสาต้นสุดท้ายนะครับ จะอยู่ที่ สิบสี่จุดสาม เมตรนะครับ ที่ดินที่เหมาะสำหรับสร้างบ้านหลังนี้นะครับ ก็ควรจะ มีระยะห่างไม่น้อยกว่าสองเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ อย่างหน้ากว้างแปดเมตรนะครับ ที่ดินก็หน้ากว้างก็ไม่ควรน้อยกว่า สิบสอง เมตรนะครับ ส่วนความลึกนะครับผมผมเว้นไว้ด้านหลังนะครับ สอง เมตร แล้วก็ด้านหน้าก็เว้นไว้ประมาณ สาม เมตรนะครับ เดี๋ยวจะรวมให้ดู อ่ารวมแล้วนะครับที่ดินที่เหมาะสำหรับสร้างบ้านหลังนี้ก็จะอยู่ประมาณ ไม่น้อยกว่า สิบสอง แล้วก็ลึกไม่น้อยกว่า สิบเก้าจุดสาม เมตรนะครับ ต่อไปนะครับก็จะมาดูเรื่องของ งบประมาณในการก่อสร้างนะครับสำหรับพื้นที่ใช้สอยหลังนี้นะครับ ชั้นบนนะครับ ชั้นบนก็คือบริเวณที่มองเห็นนี้นะครับ รวมไปถึงบันได และก็ระเบียงนะครับ ชั้นบนจะ มีพื้นที่อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าตารางเมตรนะครับ ส่วน ใต้ถุนนะครับ ใต้ถุนผมจะคิดเฉพาะส่วนที่เป็น ที่จอดรถนะครับ ส่วนส่วน ที่จอดรถแล้วก็ ห้องครัวห้องน้ำนะครับ โซน ฝั่งซ้ายมือโซนนี้นะครับ ก็อยู่ที่ อยู่ที่ สี่สิบ ตารางเมตรนะครับ รวมแล้วนะครับ พื้นที่ใช้สอยอาคารนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตรนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราคำนวณจากตารางเมตรนะครับ ผมจะใช้ตารางเมตรนะครับคำนวณโดยจะแยกชั้นบน กับชั้นล่างนะครับ เพราะว่าชั้นบนผมจะคิดราคาเต็มก็คืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ร้อย ร้อยห้านะครับ คูณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จะตกอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่น นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ด้านล่างใต้ถุนรายละเอียดงานก่อสร้างไม่เยอะนะครับ ก็จะคิดอยู่ที่ประมาณ ตารางเมตรละ หนึ่งหมื่น เพราะว่ามันยังถือว่ามีส่วนที่กั้นห้องด้วยนะครับ ทั้งห้องน้ำแล้วก็ห้องนอนนะครับ จะคำนวณที่ ตารางเมตรละหมื่นนะครับ จะได้ที่ สี่แสน นะครับ แล้วเราก็ นำมารวมกับพื้นที่ชั้นบนนะครับ ชั้นบน หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่น ถ้ารวมกันแล้วนะครับ ค่าก่อสร้างหลังนี้นะครับ โดยประมาณจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่น บาทนะครับ ก็ลอง ลองสอบถามไปทางผู้รับเหมาดูนะครับ ว่าเขตพื้นที่ของเรานะครับ ว่า ผู้รับเหมาเขารับกันตารางเมตรเท่าไหร่นะครับ ท่านก็สามารถนำพื้นที่ใช้สอยนะครับ มาคำนวณได้เลยนะครับ เพราะว่าอาจจะมีผู้รับเหมารับ หมื่นสามพัน หมื่นสี่พัน หรือว่าอาจจะรับต่ำกว่าที่ประเมินไว้ก็ได้นะครับ อาจจะตารางเมตรละ หนึ่งหมื่น หรือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ก็ลองสอบถามผู้รับเหมาแล้วก็ลองนำตัวเลขนี้มาคำนวณได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็จะ จบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าสนใจแบบบ้านยังไงก็สามารถติดต่อทีมงานแบบบ้านแสงตะวันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ